สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม MOTEL MASSACRE นะครับ รอบที่แล้วเราไปเจอเหตุสังหารหมู่ที่ปั๊มน้ำมันที่ห่างไกลไปแล้วนะครับ รอบนี้เรามาที่ โมเทลกันบ้าง และในเกมนี้นะครับเรารับบทเป็นหนุ่มมหาลัยที่แบบมาหางานทำแต่ว่าที่ที่เราอยู่อะไรเงี้ยมันแบบห่างไกลมากอยู่แบบบนเขาบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลยได้มาเจองานนี้วันที่เรามาทำงานเนี่ย เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ เป็นอุบัติเหตุที่ เป็นรถบัส พลิกคว่ำมั้งใช่เป็นรถบัสพลิกคว่ำครับแล้วในรถบัสเนี่ยก็คือ บรรทุกคนที่เป็นมีอาการทางจิตอะมีอาการทางจิตก็คือหลุดมาหลายคนนะแต่ว่าคนคนหนึ่งก็คือ ดีแลนพอตเตอร์นะครับหรือที่ชื่อที่เรารู้จักก็คือ Chainsaw Killer นั่นเองนะครับ Chainsaw นี่แปลว่าเลื่อยไม่มั่นใจว่าอาจจะใช้เลื่อยในการฆ่าใครสักคนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับว่า ในคืนนี้ จะทำงานแบบราบรื่นไหมหรือว่า จะเกิดอะไรขึ้นในคืนนี้กับผมบ้างนะครับเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ไปทำงานที่ไหนมีเรื่องที่นั่น บ้าเอ๋ย เสียงรถมา ดับเครื่องกัน เสียงรถดูเหมือนแบบเก่าๆหน่อย คันนี้เหรอ ดูเหมือนเจ้านายจะทิ้งงาน ไว้ให้ที่ออฟฟิศนะครับ นี่อันนี้น่าจะรถเรา แล้วคันนี้รถใครวะ รถเก๋งด้วยเสียงเมื่อกี้เหมือนไม่ใช่รถเก๋งไม่ใช่รถคันนี้แน่นอนน่าจะเป็น คนที่มาพักอาศัยหรือเปล่า นี่นะครับเป็น โมเทลที่เราต้องดูแลเป็นพนักงานต้อนรับนั่นเอง เรามาเข้ากะดึกหรือเปล่าวะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าไอ้โมเทลนี่มันแบบมันเปิดตลอดปะ อาจจะเปิดตลอด24ชั่วโมง โอ้โห ทำไมมันต้องมีทางลงไปใต้ดินด้วยครับ เงียบๆไปต้องใส่นอนกันหมดละ ประตูนี้เปิดไม่ได้ ออฟฟิศเราอยู่ไหนครับ ไม่เป็นห้องพักมากกว่านะชั้นล่าง ทำเลค่อนข้างดีเฮ้ยอันนี้วาวน้ำ สำรวจไปก่อนเป็นพนักงานใหม่ต้องคอยสอดส่อง พอเกิดขึ้นกับ ลูกบ้านจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ เราเป็นพนักงานที่ดีอันนี้ทางขึ้นไปหรอวะ ซึ่งถ้าจะขึ้นไปต้องไขกุญแจตรงนี้ก่อน แต่ถ้าบ้ามากก็คือแบบกระโดดขึ้นไปเลยแล้วเกาะปีนขึ้นไป ซึ่งคนปกติไม่น่าทำอย่างนั้นนะ อันนี้เป็นถังขยะ ถังขยะด้านหลังนะครับ นี่ไงออฟฟิศ เปิดไม่ใช่เปิดประตูอยู่เลยวะหัวหน้าอยู่ปะเนี่ยสวัสดีครับ ออฟฟิศเป็นห้องเล็กๆเลยปิดประตูดิ โอเค หัวหน้าไม่อยู่สงสัยจะทิ้งงานไว้ให้เราเฉยๆนะครับน่าจะออกไปแล้ว เป็นที่นั่งเฉยๆอะเล็กๆเลย นี่ครับมี มันจะเป็นเอกสารวางอยู่ โอ้โหเชี่ยอะไรบ้างวะเนี่ยมันบอกว่าไม้ขวาดอยู่ในห้อง ชั้นบนนะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องทำนี่มีถึง3ข้อแต่ว่ามีดอกจันข้อหนึ่งซึ่งอาจจะสำคัญนะครับข้อหนึ่งก็คือกวาดห้องให้ใต้ดินโอ้โหเปิดด้วยห้องใต้ดิน โคตรอย่างสุด แล้วก็ทิ้งขยะ คืออะไรวะ เอาขยะจากห้องใต้ดินมาทิ้งหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะเดี๋ยวลองดูเปลี่ยนหลอดไฟที่ชำรุดที่ไปทาง โถงชั้น2นะครับเครื่องเฮ้ยอ๋อที่ดอกจันเขียนว่า เรียกว่าอะไรเครื่องปั่นไฟอาจจะ ระเบิดได้นะครับแบบว่าช่วงที่มีลมกระโชกแรงอะไรอย่างงี้ให้เราไป restart โดยที่กดปุ่มที่ปุ่มสีแดงนั่นเองครับ โอเค งาน3อย่างก็ง่ายๆวะไม่ได้มีเอา โอเคกูเดินเปิดประตูไม่ได้ เฮ้ยอะไรวะนะ มันป้ายห้ามเข้าหรือเปล่า รั้วรอบขอบชิดอยู่ว่าปลอดภัยอยู่นะ โอเคเริ่มจากอะไรดีวะ มองไม่เห็นแป๊บนึงนะดูตรงไฟก่อน ให้เรา โอ้ต้องเคลียร์ ชั้นใต้ดินก่อนเลยเหรอ โอเคผมจะทำตามไปข้อๆไปกันนะ อ๋อนี่ไงเป็นอันนี้น่าเป็นเครื่องปั่นไฟ ถ้ามันเกิดแบบว่าอาจจะไฟดับหรืออะไรอย่างงี้ให้เรากดปุ่มสีแดงนะครับ นี่ไมโครเวฟ อันนี้อะไรวะ เป็นแทงน้ำอะไรสักอย่าง ซึ่งผมก็ใช้ไม่เป็น เก็บได้ไหมในเอกสารในบังหน้ากูมากเลย นี่นะครับเครื่องปั่นไฟ เอ้ยไปถูกแล้ว เราลงมาทำอะไรนะ เออวะเราลงมาทำอะไรวะ นี่ไงไม้กวาดได้ไม่ถูกไม่ใช่ เดี๋ยวนะกูลงมาทำอะไรเนี่ย ข้อที่2ไปที่เก็บขยะให้กูเก็บขยะใต้ดินยังไม่มีถุงเลยอะ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นชั้น2อุ้ยติดประตูเดี๋ยวเราขึ้นชั้น2ก่อนแล้วกันครับไปเอาไม้กวาดกัน ไม่งั้นผมกวาดขยะไม่ได้วะ ชั้น2โอเคมีเปลี่ยนหลอดไฟด้วยนะครับอย่าลืม ถึงว่าทำไมโถงมันมืดจังวะ ไม้กวาดอยู่ไหนหาไม้กวาดไม่เจอ ไอ้บ้าเอ้ยมันคือห้องนี้ โอเค ยังไงได้ไม้กวาดแล้วครับ กด อะไรวะเลขหนึ่งเพื่อใช้ ไม้กวาดนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวแม่งเดินคือเข้ามาอย่างเงี้ย ใครจะไปรู้วะ อยากพนักงานใหม่ด้วยเพิ่งเปิดซิงครั้งแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวไปกวาดห้องใต้ดิน ซึ่งกูดูทรงแล้วโคตรรก โอเค ปัดกวาดเช็ดถูครับ โอเคตรงนี้เสร็จแล้วครับ นี่ได้ขยะมา ฝากให้ตรงนี้เหรอ ใส่อาจจะสกปรกให้ตรงนี้ เอาขยะไปทิ้ง ซึ่งเราเห็นแล้วว่าอยู่ข้างหลัง เอ๊ะมีคนพักคนเดียวเองเหรอวะ โยนลงไปอ้าวโยนไงวะ เอ๊ะ ให้เราไปเอาอะไรที่ นี่เสียงรถ มันจะขี่ไปทางนี้ ลูกค้าหรือเปล่า ยินดีต้อนรับนะครับ ผมเหงามากเลยตอนนี้ ทำงานอย่างเงียบ น่าจะเป็นไม้ถูมั้ง เอาขวาแล้วก็ต้องถูดิ ใช่ไหม อ๋อหลอดไฟหรือเปล่าโอ๊ยเดินติด โอเคเคี้ยหลอดไฟอะไรวะเนี่ย ด้ามยังใหญ่ เปลี่ยนหลอดไฟที่ สุดทางชั้น2จัดไป เอา ตอนนี้ฉันว่าไป พักที่ ออฟฟิศข้างล่างดีกว่า อู้ปะเนี่ย ไม่น่าอู้รอลูกค้าอย่างเดียวเลยตอนนี้ อุ้ย พระเจ้าช่วย เอ้าไอ้เหี้ยแล้ว อยู่ดีเครื่องปั่นไฟดับ กูยังไม่ได้พักเลย โอ้น้ำมืดตึ๊บเลย ในออฟฟิศมีไฟฉายหรือเปล่า มีแต่วิทยุซึ่งไม่ช่วยเท่าไหร่ อุ้ยปิดดีกว่าเพลงเหี้ยอะไรวะเนี่ยอย่างบิ้วเลยครับ แม่งเอ้ย วันแรกก็สวยซะละ มืดจัดเลย มีแค่ไฟดวงน้อยๆโอเคสว่างเดิม งานไม่ยากครับชิวๆอยู่แล้ว กูได้พักจริงแล้วรอบเนี้ย ระแวงว่ะขอดูข้างหลังก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อแบบเจออะไรที่ไม่เรียบร้อยเฮ้ย ฉันได้ยินเสียงนี่ เสียงมาจาก ห้องใต้ดิน เราจะต้องไปดูหน่อยแล้วล่ะ โอ้ อะไรห้องใต้ดินวะ กูเพิ่งขึ้นมาไม่ใช่เหรอ หนูหรืองูหรือตัวอะไรครับ เสียงอะไรวะ อะไรหล่นแตกสักอย่าง ก็ไม่มีอะไรนี่ อะไรแตกหรือเปล่า มีอะไรแอบอยู่นี่ปะเนี่ย ไม่มีนะ ใครมาเล่นตลกอะไรกูแถวนี้ปะวะ เฮียถ้าหัวหน้าแกล้งกูนะไอสัตว์ เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮียอะไรวะ ตัวอะไรวะ คนเหรอ เฮียเสียงเลื่อยสัตว์กูนึกว่ารถมอไซค์วิบาก แม่งไต่ถังวะ แม่งแว้นมาแล้ว หลบตรงไหนได้บ้างเนี่ย หลบตรงไหนได้บ้างไปนั่งข้างๆได้ไหม ไปซ้อนท้ายได้ไหม ชิบหายแล้วกุญแจรถอยู่ไหนครับเสียงแม่งอย่างแว้นอะ ชิบหายแล้วดูเหมือนจะต้องขึ้นรถว่ะ หรือไม่ก็หาอาวุธแถวนี้ เราอย่าเพิ่งโลก เราต้องมีสติ ไม่ได้วะโลกวะ มันอยู่ไหนวะไปไหนแล้ววะ เสียงอุ้ยเฮีย ไม่มีกี่คนอะ แล้วทำไมมันไม่ลงตามเรามาวะ โอ้โหอย่าดักทางดิ คนจะเดินจะขวางได้ไหม มาเดี๋ยวกูจุกเลยเฮีย รอดรอด อ๋อมันเดินติดกูก็ติด ตัดกูสับเลย ลาออกครับผมลาออก ไปแล้วจ้า เฮ้ยเฮียไปไม่ได้ เว้ย ทำไมวิ่งไม่ค่อยออกเลยวะโอ้ยเหนื่อยเหรอ ว้า เอ้าตายจบแบบไม่รอด แล้วกูจะหนีไปไหนได้วะ เตรียมจะเอกับวัยรุ่นเครื่องตัดหญ้าได้เลยเว้ย มาดิรอบนี้มาดิ ว่างเดินติด ขึ้นรถเลยปะ ขึ้นรถได้ บอกแล้วไม่ทันหรอกครับผมผิว เอวหวานอยู่แล้วด้วย สรุปเรารถเก๋งนะไม่ใช่รถกระบะ เอ้ยใช่ป่าวะ ว่าสรุปเราไปรถคันไหนครับ ทำไมด้านซ้ายมือรถยังจอดอยู่2คันวะ แล้วคนที่อยู่ในโมเทลอะทิ้งเลยเหรอ ทิ้งเลยนี่หว่า เฮีย คนที่พักอาศัยอยู่ในโมเทลก็คือนั่นแหละก็รับชะตากรรมต่อไปแล้วกัน โอเคครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับเกม MOTEL MASSACRE นะครับเป็นไงบ้างครับหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าครับ สำหรับในคลิปนี้โชคดีมีชัย โชคชัยมีบัวครับ